สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Glass Plaza Channel นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวของสะสมของผมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็คือนี่เลยครับ Action Figure Marvel Legends Series นะครับผมของค่าย Hasbro นะครับ นอกจากกันพลาเนี่ยผมก็ยังสะสม Marvel Legends นะครับของ Hasbro ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ซื้อมานานแล้ว แล้วก็แกะเล่นนิดหน่อยแล้วนะครับ ก็อยากจะเอามารีวิวกันนะครับ ซึ่งก็อยากจะเปิดตัวด้วยแบบตัวเด่นของจักรวาลภาพยนตร์เลยนะครับของ Marvel Cinematic นะครับนั่นคือ Iron Man นะครับผมอ่าตัวนี้น่าจะเป็น Iron Man ชุดเกราะของเวอร์ชัน Endgame นะครับ เพราะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่ง เอ่อตัวนี้ออกมาน่าจะช่วงนั่นแหละช่วงหนังกำลัง มานั่นแหละกระแสกำลังมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็รี รีขาย เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่จะเป็น wave ของเอ่อ wave อันแรกเลยนะครับ เป็น wave ของ เอ่อทอนะครับทออ้วนนะฮะใส่ชุดสีแดงนะครับผม ก็ wave นี้ก็จะมี เอ่อนี่ครับอะไรอะ Iron Patriot กัปตันอเมริกานะครับไฮมดอมนะครับ Iron Man นะครับผม แล้วก็ Valkyrie แล้วก็ Vision นะครับผมสำหรับ wave นี้แล้วก็ตัวที่จะมารีวิวก็คือ Iron Man นะครับผม อ่าหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ อ่า box art ข้างกล่องนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างบนก็นี่ครับผม อ่าสัญลักษณ์ Avenger นะครับผม อ่าเห็นไหม อ่าสัญลักษณ์ Avenger นะครับ สีฟ้านะครับผม ก็ ซีรีส์นี้เขาก็จะจะมีแบบอ่า แถมของด้วยนะครับตัวถุงมืออันนี้เนี่ยจะเป็นถุงมือให้กับ เอ่อ buff ของ อ่าน่าจะเป็น buff ของฮักของอีก wave หนึ่งนะครับ wave Endgame เหมือนกันนะครับ ที่ใช้ ถุงมือในการดีดนิ้วนะครับ แล้วก็จะมีมือน่าจะเป็นมือไว้เปลี่ยนของ buff ทอหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะนี่ไม่ได้แกะไม่ได้แกะมาเลยนะครับผม นะครับ ผมเอา buff ทอประกอบอย่างเดียวเลย อ่า ก็ รายละเอียดก็จะ มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ก็จะแกะให้ดูนะครับผมว่า detail ของตัว figure เนี่ย action figure ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง จุดขยับเป็นยังไงของที่ให้ มาให้เล่นในตัวของ Iron Man เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกจากกล่องก่อนนะครับผม อ่าเอาละครับก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Action Figure ครับ Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวของที่ออกมาใน wave Endgame นะครับ เป็น buff ทอนะครับผม นะ buff ทอชุด ชุด ชุดแดงนะชุดอ้วนนะครับผมก็ ตัวนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาครั้งแรกตอนที่ผมเอาง่ายคือตอนที่เห็นแบบ pre-order ก็คือแบบซื้อเลยอ่ะ คือคือเพราะคือตัวแทนจำหน่ายประกาศ pre-order ผมเนี่ยบวกหนึ่งเลยเนี่ย <laughs> ก็คือแบบตอนนั้นคืออินอินกับ หนังมากนะครับ ก็เลยซื้อ ก็เลยบวกหนึ่งทันทีนะครับ อ่ะเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ก็ detail นะครับผม นะ อ่า แป๊บหนึ่ง อ่าประมาณนี้ นะครับ ก็ ดูดีเลยนะ นะครับผมสำหรับผมว่านะครับ detail เอ่อชุดเกราะนะครับ detail ของตัว figure เนี่ยดีเลยนะครับ สีนี่แบบ สดสะใจ นะครับ สีแดงสีทองนี่ทำทำมาได้ดีมากเลยนะครับผม อ่า แล้วก็สิ่งที่ให้มานะครับ นะ ก็จะเป็นเอ่อนี่ครับ ใครที่เล่น Marvel Legends Iron Man นะครับ Iron Man นะครับผม ก็จะคุ้นเคยกับสิ่งนี้ดีนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์นะครับไอพ่นเอฟเฟกต์ลำแสงนะครับ ที่เอาไว้ติดที่มือติดที่เท้านะครับ สำหรับเอาไว้บินหรือไว้ปล่อยลำแสงใส่ ใส่ศัตรูนะครับ ก็จะให้มาตลอดนะครับ ไม่เคยขาดนะครับเอฟเฟกต์นี้จะสีฟ้าสีเหลือง ให้มาตลอดนะครับ แล้วก็จะมีมือ มาให้นะครับ ให้ให้ใช้ให้เล่นอีก สองอันนะก็คือมือ มือปล่อยพลังกับมือกำหมัดนะครับ แล้วก็มีติดที่ ตัวของ figure อยู่แล้วนะครับกำหมัดแล้วก็อีกข้างก็ปล่อยลำแสงเหมือนกันนะครับ อย่างละข้างนะครับ อ่า ก็เอาอันนี้กันประวัติคร่าวๆก็นะครับ ตัวนี้ก็ Iron Man นะครับ เป็นฮีโร่ของ Marvel นะครับผมก็คือ โทนี่ สตาร์กนะครับ เศรษฐี นะครับ ผู้ ผู้หล่อเท่นะครับอ่าเป็น bad boy นะครับ แล้วก็ ชีวิตพลิกผันนะครับ จากการ เปิดบริษัท จำหน่ายอาวุธนะครับ หลังจากที่โดน ลักพาตัวไปก็ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับผมนะและคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็เลย เป็น Iron Man นะครับอืมเป็นสมาชิกทีม Avenger นะ อ่าประวัติคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ๋อเอาล่ะเดี๋ยว ก็จะมาขยับกันนะครับว่ามันขยับ ได้ขนาดไหนนะครับสำหรับ Action Figure ตัวนี้นะครับ Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับผม Avenger Endgame เผด็จศึกโอ้ยเมื่อกี้เตะขาตั้งกล้อง โทษเลย อ่า ก่อนเริ่มจากนี่ครับหัวนะครับหัวก็ขยับได้นะครับซ้ายขวานะผมขอ ขอไม่ไปขยับตรงขยับจนแบบ หันไปด้านหลังนะเพราะว่าไม่มีคงไม่มีใคร action แบบ หันหันหัวไปด้านหลังนะโทนี่สตาร์คคอคอหักตายพอดี <laughs> อ่าเดี๋ยวนี่ครับหัวก็ขยับได้ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ แขนนะหมุนได้ สบายๆเลย อ่าแล้วก็อันนี้ อ่ากางได้กางแขนนี้ได้ นะครับผม แล้วก็อ๋อก็จะแน่นๆหน่อยนะสำหรับของ Hasbro นะข้อต่อเขาบาง บางตัวจะแบบแน่นมากๆเลยค่อยๆขยับนะครับผม นี่ครับก็ พับ ข้อศอกได้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ มือ มือนะ หมุนได้ นะครับผม ขยับ ขึ้น อ่าอย่างนี้ได้นะครับ อืม อ่าแล้วก็นี่ ตรงแขนนะครับ หมุนได้อีก ประมาณนี้ นะครับผม ก็ตัวขยับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อยนะครับโยกขึ้นโยกลงนะ อ่าขา ขาก็จะ เตะได้ประมาณนี้ครับเพราะว่าติด ติดตรงนี้แล้ว นะแล้วก็ ติดกลางหันไว้ด้านหลังชี้ไปด้านหลังไม่ได้เขาติดนี่ติดก้น ติดก้นแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ข้อขาก็พับได้ประมาณนี้นะ อืม อ่าแล้วก็ข้อเท้าครับผม ก็ขยับได้ประมาณนี้หมุนได้นะครับ บิดซ้ายบิดขวา มือถอดเปลี่ยนได้นะครับผม ก็โดยรวมก็โอเคนะกับราคาที่ได้มาสำหรับใครอยากได้เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะฟิก ไอรอนแมนเท่ๆสวยๆนะราคาไม่สูงมากนะครับ ก็ ตัวนี้ก็น่าจะราคาไม่สูงนะถ้าไปเช็คมาเนี่ย นะครับผมเพราะว่า ก็รีขายบ่อยอยู่นะครับผมถ้าอยากถ้าไปหาในกลุ่มก็น่าจะ มีคนแยกขายมั้งเพราะมีแพ็คคู่มากับ เอ่อของทานอสนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับลองไปหาดูนะครับมือหนึ่งมือสองนะราคาน่าจะไม่โดดไปไกลมากนะครับสำหรับตัวนี้ อ่า เนี่ยพอยืนเฉยเนี่ยสวยนะ เนี่ยผมดูในกล้องก็สวยนะดูแบบดูผ่านไม่ผ่านกล้องก็เฮ้ยมันก็สวยนะครับผมสำหรับตัวเนี้ย นะครับใครที่สนใจนะลองไปหาดูนี้ก็ออกมานานแล้วนะ เออลองไปหาดูนะครับสำหรับใครที่อยากสะสม นะครับตัวละครจาก Marvel นะครับผม นะ Marvel Legends เป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ เพราะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ถูกนะครับในบางตัวนะราคาค่อนข้างจะไม่สูงมาก ก็ไม่ไม่เท่าเอ่อ เอช เอช เอฟ นะครับของบันไดนะ เออ ใครสนใจ ลองไปหาดูนะครับสำหรับ Iron Man นะครับ อ่าเอาล่ะ มาถึงช่วงสรุปกันให้คะแนนนะครับสำหรับ Action Figure Iron Man Mark แปดสิบห้า Avenger Endgame นะครับ หรือ Avenger เผด็จศึกครับผมอ่าสำหรับตัวนี้เลย นะครับ เดี๋ยวขอขึ้น ตารางการให้คะแนนก่อน ไม่ใช่ตารางสิ เป็นเกณฑ์การให้คะแนนนะครับอ่าจะแบ่งเป็น J tier ไปนะ อ่าตัวนี้นะครับสำหรับผมนะให้ไปเลยนะครับ A tier เกรด A ไปเลย อ่า มันสุดยอดมากๆนะครับตัวนี้นะครับน่าสะสมจริงๆนะครับสำหรับใครที่เป็น เอ่อ เอฟ ซี นะครับโทนี่สตาร์กนะครับหรือเป็นแฟน เอ็ม ซี ยู นะครับจักรวาลหนังภาพยนตร์ Marvel นะครับผม นะครับตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ในราคาที่แบบดีอีกเช่นเคยนะครับผมก็สิ่งที่ให้มาก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ลำแสงนะครับสี่ สี่อันนะครับ แล้วก็มือปล่อยพลังอย่างละสองข้าง และมือกำอย่างละสองข้างนะครับ อ่าตัวนี้ก็ สีก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็detail ต่างๆก็โอเค นะครับผม อ่าตัวนี้ก็ถือว่า น่าสนใจน่าสนใจใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ ลองไปหากันได้นะครับสำหรับ Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับ ราคาน่าจะ ไม่แรงไม่แรงนะครับ น่าเผลอๆอาจถูกกว่าเดิมด้วยนะครับสำหรับ ใครคนที่ปล่อยขายอาจจะถูกกว่ามือหนึ่งที่ซื้ออีกก็ได้นะครับ ลองไปหาดูครับ ลองมาเช็คราคากันดูสำหรับใครที่สนใจนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วของ Marvel Legends เนี่ย บางครั้งมันมันก็จะไม่รีแต่ถ้าตัวดังๆก็อาจจะรีอย่างตัวเนี้ย รีมาแล้ว สอง สอง สองรอบมั้ง ก็คือเป็นแพ็คคู่กับธานอสแล้วก็เป็นแพ็ค เอ่อ wave Best of ปี สองพันยี่สิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่เป็นไอ wave นั้นน่าจะรวมแบบ เออจักรวาลหนังทั้งหมดนะครับ เป็นแล้วก็เป็นบาฟธานอสด้วยนะครับ ก็ลองไปหาดูสำหรับใครที่สนใจนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกด ไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตาม Channel CardPlaza ด้วยนะครับ แล้วก็ มีแฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ เอาไว้สตรีมเกมนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็สตรีมเกม นะครับ ไม่บ่อยหรอกครับ ก็สตรีมเกมก็ วันๆก็สตรีมประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ วันเว้นวันนะ ส่วนใหญ่ครับ จะไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะ บอกไว้ก่อนนะครับผม ก็ ฝากติดตามด้วยกันนะสำหรับ Channel แล้วก็รายการนะครับ การรีวิวของสะสมของผมนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับคราวหน้านะครับว่าเป็นกันพาหรือเป็นตัว Action Figure Marvel Legends หรือเปล่าเพราะ ผมสะสมอยู่สองอย่างแค่นี้ไม่เยอะไม่อยากแตกลายมากนะครับผมก็ฝากฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับเจอกันนะครับคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมบ๊ายบาย Iron Man ไปแล้วครับ